อ๋อสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ผมมาบูดเองครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปหาลูกระเบิดครับซีไมใช่ไหมนี่ไง mythic อันนี้ครับผม ใครทำครบบ้างนะครับ ผมยังทำไม่ครบเลยเหลือ legendary กับ mythic อีกสองตัวครับผม อันนี้ผมรู้แล้วว่าเป็นระเบิด อันนี้ก็เป็นแมงกะพรุนก่อนจะไปเดี๋ยวผมขอหางบก่อนแล้วกันเนาะ มีงบอยู่หมื่นกว่าเองอ่า ผมจะเก็บให้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นก่อนเนาะแต่เกินมานิดนึงเพราะว่าจะต้องใช้งบในการหาระเบิดก็คือ เราจะต้องซื้อ นี่นี่เราจะต้องซื้อกรงครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำให้นะครับว่าเออหาหาหายังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงตอนที่ผมฟาร์มก่อนแล้วกัน เพราะว่าเงินงบของผมไม่มีนะครับ งบของผมมีแค่หมื่นเดียวเอง เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงนี้ไป พองบถึงปุ๊บ เดี๋ยวเรามาทำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำหอกไปด้วยเลย อ่า สวัสดีครับ มาแล้ว อ่า มาแล้วครับ นี่ผมก็ฟาร์มเสร็จสักที นี่ครับ มีงบอยู่ประมาณนี้ครับ วิธีตกหาระเบิดนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราจะต้องซื้อหอยสังก่อนเนาะ เก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าเราจะได้เอาไว้กลับมาที่ที่นี่ครับ ด้วยการกดจุด save ครับ คุยกับ เอ็น พี ซี เรือดำน้ำครับ เอจะเป็นการ save อยู่ที่นี่ครับ อ่า พอเรา save เสร็จเราก็มาที่นี่เลย เข้ากระจกไป Sunstone ครับ อ่า ทีนี้มาแล้วเราก็ไปคุยกับพ่อมดครับ ไปขอ buff จากเขาเนาะ คือ buff lucky นั่นเอง จากพ่อมด buff luck จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ระเบิดนั่นเองครับผม งั้นเราจะต้องไปขอ luck จากเขานะ ด้วยราคา ห้าพัน ยังแพง buff luck buff นี่ วุบ ห้าพันจะได้สิบนาทีนะครับผม เพราะงั้นเราจะขออีกรอบหนึ่ง ขอไปเลย นี่ ยี่สิบวิ ยี่สิบนาที ยี่สิบนาที โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็เราก็จะใช้หอยสังเป่ากลับบ้าน อ่า ข้อดีของหอยสังนะครับ เราสามารถเปิดวาร์ปให้เพื่อนได้ด้วยนะ นี่ ฟึบ นี่ การเปิดวาร์ปนะครับ นี่ไง เพื่อนก็สามารถกลับพร้อมกับเราได้ครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเพื่อน save ไว้ตรงไหน นี่ แล้วเราก็ซื้อกรง ผมว่าจะเอากรงเพิ่มครับ ว่าจะวางสักห้าร้อย เอาเลย ห้าร้อย ห้าร้อยกรงไปเลย โอ้ย มึงอีก พอแล้วครับ สี่ สี่ร้อยพอแล้ว สี่ร้อยพอแล้ว มึงอีก มึงอีก <laughs> อ่า ทีนี้เราก็ไปวางได้เลย นี่ ตอนนี้เราก็วางได้เลยครับ วางหาระเบิด buff luck ก็จะช่วยทำให้เราได้โอกาสได้ ได้ระเบิดมากขึ้นครับผม มันแค่โอกาสนะ แล้วแต่ดวงด้วยครับ แต่แนะนำให้มี buff โอเควางไปรัวๆเลย ชิบๆวางไปรัวๆเลย แล้วก็ไปวางตรงนู้นดีกว่า นี่ ผมแนะนำวางตรงนี้ด้วย อ่า นี่นี่รุ่นน้องผมเขาก็บอกกันครับ ให้ ให้มาวางตรงนี้ <laughs> แล้วก็ไปวางตรงนี้ ตรงคอนเทนเนอร์ครับ ตรง เอ็น พี ซี นอนล้มกลิ้งอยู่แถวไหนแถวไหน เอ๊ะ เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย วางไปแถวๆไป อืม วาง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  จะพอไหมเนี่ย จะพอไหมเนี่ย คือที่ ก็จะได้แค่สามร้อยแล้วมั้ง ผมว่า จะได้แค่สามร้อย โอ้โอ้ ลุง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 โอ๊ย ระเบิด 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 เย้ย ว้าลูกโดด <laughs> หัวทิ่มเลย <laughs> โอเค วางที่แหละ เออ นี่แหละ แล้วเราก็ไปวางตรงนี้ต่อ พอไหมเนี่ย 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 เออ จะลืมบอกไปครับ ผมถ่ายช่วงนี้คือช่วงที่เขาอัปเดตแล้วนะ วันนี้มีอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอก โอ้ย เหลืออีกร้อย เหลืออีกร้อยหกสิบกง วางไว้ไหนดีเนี่ย ช่วงที่ผมทำอยู่เป็นช่วงที่เขาอัปเดตกันนะ ตอนนี้ก็ระเบิดก็โดน nerf แล้วนะ ราคาแบบไม่แรงละ nerf เรื่องราคาไปเรียบร้อยระเบิด อุ้ยตกใจ เสียงน่ากลัวมาก น่าจะวางได้แค่สามร้อยกงแฮะ แย่จัง หมดแล้วว่าวางต่อไม่ได้ แล้วเราก็รอครับผม รอ รอนิด รอนิด <laughs> ยังไม่ได้ใจรอนิด รอนิด รอนิด ระหว่างนี้หาอะไรทำไปก่อนครับ เดี๋ยวอีกสัก น่าจะใกล้ได้แล้วล่ะผมว่า ไป เก็บกันได้ไหนสิ จะได้กี่ลูกเนี่ย ฟึบ ฟึบ ตกจะตกจะตกจะตก สี่ไม้ สี่ไม้มาไหม สี่ไม้มาไหม ฟึบฟึบ เก็บ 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 ได้แล้ว หนึ่ง ว้าว ว้าว ได้แล้ว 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 เย้ หนึ่งลูก ได้กี่ลูก ได้กี่ลูก โอ้ ถ้าครบแบบนี้ผมถือโอกาสไปเปิดนี่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็ไปหาเบ็ดใหม่ต่อ ได้กี่ลูก ได้กี่ลูก โอ้โห วางไว้เยอะ เก็บไว้เยอะเลย โอ้โห อ่า วิธีวางนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มเวลที่ ที่ดีเหมือนกันนะครับ ใครที่อะไรนะ ขาดเวลอะไรเงี้ย เอาไปใช้ดูได้ครับ ตกปลา เอ้ย การใช้นี่สิ กรงดักปลาเนาะ ใครที่เวลยังน้อยๆใช้ได้ ผมบอกเลยว่าตอนนี้เกมพลัส ตอนนี้โอเคละ เนี่ยควรซื้อมาได้แล้วครับ ใครที่มีงบเนาะ ซื้อได้เลย อี พี ผมเพิ่งซื้อเมื่อกี้เองตอนอัปเดต พอรู้ว่ามัน cap level ห้าร้อย ผมนี่รีบซื้อเลย อุ้ย ติด ซีไม้หนึ่ง โอ้จะได้กี่ลูกเนี่ย ประมาณสามร้อยกงเนาะ สามร้อยอันปะ ตอนนี้สองร้อยห้าสิบกง จะได้เท่าไหร่เนี่ย จะได้กี่ชิ้น อุ้ยได้แล้ว อ่า อันที่สาม โอ้น้ำหนักอันนี้เยอะกว่าแฮะ น้ำหนักระเบิด อึ๊บ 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 โอ้ดูสิครับเวลขึ้นไวมาก แนะนำเลยครับ game pass ตอนนี้น่าจะคุ้มที่สุดแล้วก็น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี เนาะ เพราะว่า cap เวลห้าร้อยแล้ว ตอนนี้ซื้อได้ซื้อได้ ตอนแรกผมก็ลังเลตั้งนานว่าจะซื้อดีไหม แต่ตอนนี้ผมลังเลมาก ซื้อเลยตอนเนี้ย ซื้อเรียบร้อย อึบ จุบจุบจุบ วางได้สูงสุดประมาณสองร้อยกว่าแล้วมั้งเนี่ย แถวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้กี่ลูก เราก็นับไปนี่หว่าเอ้ย อุ้ย พี่ได้มาตั้งสี่ลูกแน่ อุ้ย เอาว่าสี่ลูก สี่ไม้หาก่อน อ๋อ นี่ไง สี่ไม้อ่า นี่ครับ ได้แล้ว ง่ายๆครับ วิธีนี้เนาะ ก็คือวิธีที่เราซื้อหอยสังมา แล้วเราก็ save แล้วก็ warp ไปเกาะ stone ไปขอ buff จากพ่อมด ซื้อ buff สิ ซื้อ buff อย่าซื้อ อย่าเรียกว่าขอ เพราะเราซื้อมา เออ ซื้อสักสองครั้งครับ ประมาณหมื่นหนึ่งกับกง เอาสักสามร้อยกงก็พอเนาะ เพราะว่ามันเหลือกงละสี่สิบห้าบาท คำนวณคร่าวๆ สี่สิบกงสี่ร้อยห้าสิบ ร้อยกงสี่พันห้า สี่สามสิบสอง หมื่นสอง บวก buff อีกไปสองหมื่นกว่าๆผมเลยต้องเตรียมงบไว้ไง เออ ถึงได้ฟาร์มเมื่อเช้า แล้วมาทำตอนช่วงสี่ทุ่มนี่แหละครับ มา มาฟาร์มช่วงสี่ทุ่มแล้วก็มาอัปเดตพอดีเนาะ เราไปซื้อหอกสามง่ามมาดีกว่า อุ้ยลืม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  โอ้ยแล้วเรามาได้ยังไงเนี่ย ผมต้องต้องกันนี่ก่อนก่อนครับใช้ตีนเป็ดก่อน อ่าลืมบอกไปนี่ผมเพิ่งได้มาตอนที่ผมฟาร์มพอดีด้วย แมงกะพรุนมิติได้ยากมาก แปะใส่ให้ครบ โอเค ไปดูกันว่าทางหอกสามง่ามมาทางนี้นะ ถ้าใครที่แบบของครบแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช้แบบนี้อ้าวโอ้โหหัวโนหัวโนหัวโนโอ้ติดติดนึกว่าจะเร็วขึ้นไม่เลยแย่กว่าเดิม ขึ้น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 อ่ามาแล้ว หินออฟห้าก้อนครับ มีถึงไหมเนี่ย นี่ครับ เราต้องใช้หิน enchant ห้าก้อนด้วยเนาะดูสิพอไหม อะไรอะ พีสิบพอชั่นก็ครบนี่ อ้าวเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้าทำไมไปใส่ไม่ได้ โอ้แย่เลยครับ ตอนนี้เขาน่าจะปรับแล้วเนาะ เวลาเราอะไรเนี้ยยืมปลาจากเพื่อนมา มาแตะอ่า สแตมป์บัตรแล้วกัน ผมเรียกว่าสแตมป์บัตรแล้วกัน มาสแตมป์เปิดอะไรนะ ข้อมูล index เนี่ย มันจะมีชื่อเพื่อนอยู่ ก็สรุปคือเราต้องไปตกให้ได้เหมือนเดิมครับ ก็คือเรายังเก็บไม่ครบนั่นเอง ก็คือต้องเราต้องตกได้เท่านั้น แย่มาก แย่มาก อัปเดตใหม่มา ก็มีแค่นี้แหละครับผมสำหรับการตกหาระเบิดเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ อาจจะพูดไม่ดีพออ่ะตัดคลิปแล้วมันเสียงในคลิปมันดัง ตัดในโปรแกรมแล้วมันดังแล้วผมก็เลยเบาเสียง เออ กูหูจะแตกกัน โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยเด้อ วิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว